นะยิบสามคำแล้วก็แล้ว
อืม
ผู้ใหญ่แท้
จังว่าไงค่ะยังไง
เป็นระบอก
เบิ่งเอา
อืม
อืม
ยกเขาฮ้อน
มันก็เพชรเพชรกับห่อนตีกัน
อีลง กินแล้วแล้วบอกลงไปขี่กันอยู่ท้องค่ะ
มึงขี่อะไรอ่ะ
ๆอืมตำหุ่ง
ให้มันเคลียร์กันเองเนาะ
ซอสนี้
มันมีหน้าที่กินมินนี่
ถ้าก็เอาเขาใส่หมู
เครื่อง
อืมพริกเนาะ
กลับเลย ไม่ปะ
ที่ไหนไป
มีอยู่
อืม
เรื่องมึงอยากบอก
จะเบิ่งลูกจะนะเออแล้วนะ
เฮ็ดได้
อืม
มึงบ้ามึงอะไรไม่โต
อ๋อไปเบิ่งได้หน่อยนะไป
เล่นบ่
มินนี่มาพี่
แล้วมันจ่าเลย
ทำมิดน่ะคือควรนะว่าจะขี่รถเมื่อนำไม่เท่านะ
เอาไป
อืมมันเป็นไรแบบนี้หายบอก
อันนี้ เมื่อกินเลื่อนบอก
ขึ้นแล้วก็หาย
อืม
ไม่ตำหุ่งได้แบ่งไว้หน่อยดู
มันปั่นอย่างมาน้ำมัน
เมื่อกินเลื่อนกะ
เอ็ดมึงอะ
มันบ่มือน้ำซะ
อย่าพาเมื่อหัวอื้อหือเออ
พอบ่เมื่อบ่เมื่อ
ระวังรถเด้อมินนี่